สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวจะพาทุกท่านมา เยี่ยมชมนะครับ มาร่วมกิจการ การแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ ของมิตรภาพ ซึ่งเป็น ศูนย์หนึ่งภายในอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติ มาร่วมงานก็เลยอยากมาถ่ายทำให้ทุกท่านได้ ดูกิจการของเด็กๆน้องๆหนูๆ นะครับ ที่เขา จัดการแข่งขันกีฬานะครับ เป็นกีฬาศูนย์ภายในของเขานะครับ กิจการจะสนุกสนานขนาดไหนพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปชม นะครับ ตอนนี้ขบวนกำลังเริ่มนะครับ กำลังเริ่มแห่เข้าสู่บริเวณสถานที่จัดการแข่งขันนะครับไปพี่น้องครับ ไปดู นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่จะ แชร์แล้วก็ติดตามชมนะครับ ของช่อง พี่บ่าวสวนจิกนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปกันครับ
ร้อยตรีวิจันทร์
ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศนะครับ คนเยอะ
โพนศรีพิบาลนะครับ ศูนย์คุณภาพการศึกษาทุกปีนะครับ
เอานำมาเชียร์ลูกหน่อยดิ ครับมาเบิ่งลูกอาจารย์ เนี่ย
จุดสำคัญนะครับ ในพิธีเปิดการ
อ่าไป
นะครับแข่งขันนะครับมีการแสดงนะครับ ที่ตักมวยไทยนะครับจากโรงเรียนชุมชน
ครับตอนนี้ ขบวนต่างๆเข้าสู่บริเวณโรงเรียน
มิตรภาพนะครับ และอีกหนึ่งชุดการแสดง
นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆ
จากโรงเรียนบ้านโศกแดงค่ะ
นะครับผม
ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
เป็นการแสดง นะครับที่เปิดนะครับ มิตรภาพเกมครั้งที่สี่นะครับในวันนี้นะครับ การไม่นานนะครับทุกขบวนทั้งสิบโรงเรียนนะครับก็จะมาที่จุดตั้งขบวนณสนามโรงเรียนบ้านโพนสว่างนะครับ
สำหรับขบวน
ขบวนก็กำลังเข้ามานะครับ
นะคะขบวนที่เจ็ดนะคะ และนะคะตามมาด้วยลำดับที่แปดค่ะโรงเรียนบ้านโคกไร่ค่ะ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะท่าน
แต่ดีเป็นน้ำพอเลยเห็นบ่แมน
ไพฑูรย์มะเสนะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกไร่
เอาไปใส่ทุน
และท่านก็ยังเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอแกดำอีกด้วยนะคะ
ขออนุญาตเก็บภาพลง ยูทูบเบอร์นะครับ มาคนสวยครับ
ค่ะตอนนี้ขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านโคกไร่ก็กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่จุด ตั้งขบวนแล้วค่ะ ที่สี่ในวันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ได้ เดินทางมาร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬามิตรภาพเกมครั้งที่สี่ในวันนี้นะคะและเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะ อยู่เพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆนักกีฬาของเราวันนี้จะมีการ ชิงที่สามนะคะในช่วง
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มพิธีการแล้วนะครับ อ่าคณะกรรมการจัดงานก็ไปเข้าแถวที่ทางด้านหน้า ปรมอ่า
นะครับเรา
ท่านประธาน
โอกาสนี้เราจะเริ่มพิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
นะครับ <laughs>
เนื่องจากอากาศร้อนนะครับ
สวัสดีครับ
นักกีฬาทั้งหมดตรง ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี บนแท่น กล่าวรับคำรายงานนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสมคิดทัพชา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุงนะครับ บริเวณแท่นนะครับรับรองครับ
ในโอกาสนี้ เรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีพินิจนันท์ดวงจันทิพย์ ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันกีฬามิตรภาพเกมครั้งที่สี่เรียนเชิญครับ
มันมันมีปัญหากันมันว่าผิดได้
บ่ได้ดอกลองเรียนเรียนไงไปหมดป่า
ความหมายคือว่า เอากันเรื่องหลายคน
บ่เออมันมีสิ่ง มันมีวิธีอยู่
เรียน ท่านสมคิดพัชชา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพุงที่เคารพ กระผมว่าที่ร้อยตรีพินิจนันท์ดวงยันทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนศรีวิบาล ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิตรภาพ ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬานักเรียนศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิตรภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิตรภาพเกม หกสิบหก เพื่อเป็นสิริมงคล และกำลังใจให้กับนักกีฬา และผู้เกี่ยวข้องต่อไป ในการนี้เรียนเชิญครับ
มันบ่ไปมาตามของคู่ดอก
ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา มิตรภาพ ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ศูนย์พัฒนาการศึกษามิตรภาพ และศูนย์พัฒนา คุณภาพการศึกษาแกดำบางแสน มาเป็นประธานพิธีเปิด การแข่งขันกีฬา และสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการ
ไปใส่ผู้ยังหนึ่ง
มิตรภาพเกม ครั้งที่สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่ก็สิไปไปโศกแดงดิ
ณ บัดนี้ครับ
อ๋อ
ในโอกาสนี้ เรียนเชิญท่าน
เรียนเชิญ
เรียนเชิญท่าน
เรียนเชิญเรียนเชิญท่าน
แขกผู้มีเกียรตินะครับผู้บริหารนะครับที่ ร่วม พิธีเปิดในวันนี้นะครับ เข้าแถวนะครับเข้าแถว
ประธาน
นะครับลั่นของ
ก็จะลั่นของชัย
เป็นสิริมงคล นะครับในการเปิดการแข่งขันกีฬามิตรภาพเกมครั้งที่สี่นะครับ หลังจากลั่นคล้องเสร็จนะครับท่านผู้บริหารนะครับท่านผู้มีเกียรติก็จะมีการจุดพลุนะครับจุดพลุกระดาษนะครับ ก็ถือว่า นะครับเป็นการ เปิดนะครับพิธีมิตรภาพเกมครั้งที่สี่นะครับอย่างสมบูรณ์นะครับ
ชูชูชู ชูนี่ด้วยครับ
อ่าชู
ชื่อไม่กระบอง
คลิปทางไหนล่ะเนี่ย
โอเค
เอาเอา
ลั่นสามครั้งแล้วทีนี้เราจะทำอันนี้พร้อมกันใช่ไหม
ครับ
เอาเอาไปทางไหนลูกเอาขึ้นทางสิ
นี่นะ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 ข้างล่างนะ
ไม่ดีเดี๋ยวมาประธานนี่
ตึ้ง อ้าวพร้อมกันนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอรอประธาน
อ้าวประธาน
ครับสื่อมวลชนนะครับให้ท่านประธานนะครับนะครับ
จับสองครั้ง อ้าวหนึ่งสองสาม
นะครับตอนนี้พิธีเปิดนะครับ การแข่งขันกีฬามิตรภาพเกมครั้งที่สี่นะครับได้ถูกนะครับ เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการจุดพลุกระดาษอย่างสวยงามนะครับเราจะนะครับ
อ้าวขอบคุณครับ
สวยงามสวยงามสวยงาม
กีฬาทั้งหมดตรง นะครับนักกีฬาเชิญธงประจำโรงเรียนของแต่ละโรงเรียนครับวิ่งไปที่
ไอเดียผู้ใดนี่
เสาธงไล่นะครับ
ไอเดียเจ้าภาพครับไอเดียเจ้าภาพ
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็เจ้าภาพนะครับจะเตรียมนักกีฬาในการ เชิญธงชาตินะครับแล้วก็เชิญธงศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิตรภาพนะครับขึ้นนะครับ
ครับในตอนนี้พิธีเปิดก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปก็จะเป็นการ
กีฬาทุกท่านนะครับ
เชิญธง อ่าเชิญธง
ครับ เชิญด้านหน้าประพิธีนะครับ ครับเรียนเชิญท่านประธานด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้นักกีฬาประจำธงเรียบร้อยไหมครับ
ไม่ท่านประธานตรงกลางครับตรงนี้
เรียนเชิญท่านประธานตรงกลางนะครับ ครับตรงกลางแถวท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ในสังกัดศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิตรภาพนะครับทั้งสิบโรงเรียนนะครับ ครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
นายกมันแข็งแรงอยู่
นักกีฬา ทั้งหมดตรง กลับหลังหัน
ให้ลูกน้องเด้อ เอาสันไกลเลยน้อย
นักกีฬา เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง
ตอนนี้ก็จะเป็นการเชิญธง ธงชาตินะครับ
ธงชาติ
ยอดเสา ก็จะต่อด้วยธง
สีต่างๆอย่าเพิ่งขึ้น
กีฬา อันนี้ก็จะเป็นธงกีฬาขึ้นสู่ยอดเสา ธงกีฬานี้ก็จะเป็นธงแต่ละโรงเรียนนะครับ ขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันกีฬา ประจำศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิตรภาพแจดำจังหวัดมหาสารคาม งานนี้ก็จะมีพี่น้องประชาชนมา
นักกีฬาทั้งหมด กลับหลังหัน
ชมมาให้กำลังใจลูกหลานของเรามากมาย นะครับ แล้วก็โรงเรียนที่เข้าทำการแข่งขันอยู่นี้มีทั้งหมดอยู่สิบโรงเรียนด้วยกัน
อาวุธท่านประธาน ทั้งหมดตรง
นะครับ
โอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธาน นะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้บริการประเสริฐประสิทธิ์นะครับบัวระบุตรนะครับข้าราชการบำนาญนะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นการมอบ
บ้านบ้านสวนมหาสารคามนะครับ
มอบปัจจัยสนับสนุนให้กับชุมชนนะครับ
พอเพียงและก็เพียงพอนะครับมอบเงินรางวัลสนับสนุนนะครับกีฬามิตรภาพเกมครั้งที่สี่นะครับ
จับกล้องให้ด้วยถ่ายวิดีโออยู่นะ ใจจะมอบ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณครู วีรวรรณชัยประดิษฐ์นะครับข้าราชการบำนาญนะครับอดีตข้าราชการครูประจำโรงเรียนบ้านพลสว่างของเรานะครับที่ท่านเป็นผู้ราชการไปแล้วนะครับได้มอบเงินสนับสนุนนะครับมิตรภาพเกมครั้งที่สี่ครับ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณครูประหยัดนะครับ กับคุณครูพันนิพาคำแก้วนะครับอดีต ข้าราชการครูนะครับโรงเรียนบ้านพลสว่างนะครับท่านมีนะครับน้ำใจในการมอบเงินนะครับมิตรภาพเกมครั้งที่สี่ นะครับในโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับลูกๆนักเรียนในครั้งนี้อากาศร้อนมากนะครับ เดี๋ยวมอบเงินรางวัลนะครับสนับสนุนกีฬาให้เราก่อน นะครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณครู ระพีพันธ์พลลาภนะครับ อดีตข้าราชการครูโรงเรียนบ้านพรสว่างนะครับมอบ นะครับรางวัลสนับสนุนนะครับการเปิด การแข่งขันกีฬามิตรภาพเกมครั้งที่สี่นะครับท่านเกษียณอายุราชการนะครับช่วงเดือนกันยายนนะครับสามสิบกันยายนที่ผ่านมาท่านก็มาให้กำลังใจนะครับลูกๆนักเรียนนะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน ร้อยตำรวจเอกประธาน วงเปี่ยมนะครับรองสารวัตรปราบปรามนะครับสภ.แกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับมอบรางวัลสนับสนุนครับกีฬามิตรภาพเกมครั้งที่สี่นะครับ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ นะครับในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญคุณพ่อแสวงอุดมชัยนะครับ ครับขออภัยนะครับตอนนี้ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณบุญสวนนนทนำนะครับสอบตนะครับบ้านคำมะไม้น้อยนะครับในการมอบรางวัลสนับสนุนครับมิตรภาพเกมครั้งที่สี่ครับ ลำดับต่อไปนะครับท่านผู้อำนวยการวิชพลนะครับกุมผันนะครับสนับสนุนกีฬามิตรภาพครั้งที่สี่นะครับในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญครับ ครับในโอกาสนี้นะครับต่อจากนี้เป็นท่านผู้อำนวยการเชิดชัยพลกุลนะครับโรงเรียนแก่ดำวิทยาคารนะครับให้การสนับสนุนนะครับ
เชิญต่อขอบใจมาก
นะครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่มอบ น้ำใจนะครับให้กับเจ้าภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านโพนสว่างนะครับท่านแสวงอุดมชัยครับขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน นะครับเป็นอย่างสูงครับ นะครับส่วนท่านผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ยังมีอีกหลายท่านนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้นำเรียนรายชื่อท่านนะครับนะครับขบวนพาเหรดนะครับของโรงเรียนในสังกัดศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิตรภาพนะครับ ทั้งสิบโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะ
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการกล่าวคำปฏิญาณของนักกีฬาอาวุโส
ต่อจากนี้ขอเกียรติจากท่าน ผู้อำนวยการชยดาอึ้งพิกุลนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนมิตรภาพนะครับให้เกียรติเป็นนักกีฬาอาวุโสครับ
ค่ะประวัตินักกีฬาอาวุโส นางสาวชยาดาอึ้งพินิจกุลเกิดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บิดาชื่อนายจำลองอึ้งพินิจกุล มารดาชื่อนางสายหยุดอึ้งพินิจกุล ประวัติด้านกีฬา หนึ่ง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รายการวิทยุการบิน
นักกีฬาอาวุโส
สอง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลนักเรียนมัธยมเขตการศึกษาที่ห้า
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนมิตรภาพนะครับ
รายการชิงแชมป์มัธยมภาคกลาง
นางสาวสยาภา
สามเป็นตัวแทนภาคกลางเข้าร่วมแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชน รายการชิงแชมป์ภูมิภาคแห่งประเทศไทย และ สี่ เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนแห่งชาติ รายการกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนมิตรภาพค่ะ
เสียงปรบมือนะครับต้อนรับท่านนักกีฬาอาวุโสนะครับ ตอนนี้ธงนะครับ ธง ธง อ้อมเข้ามาเลยนะครับอ้อมเข้ามา อ้อมเข้ามาเพื่อที่จะให้ท่านนักกีฬาอาวุโสจับชายธงนะครับลูก ครับ อ่ายื่นธงเข้ามาลูกยื่นธงเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ ครับยื่นธงเข้ามาในลักษณะนี้ ครับใช่ครับ
ตอนนี้นักกีฬาอาวุโสจะนำกล่าวคำปฏิญาณ
ในนามของนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งแข่งขันกีฬามิตรภาพเกมครั้งที่สี่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ดังๆครับดังๆ
ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่นข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่นขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา
ข้าพเจ้าจะแข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬาอันแท้จริง
ด้วยจิตใจของนักกีฬาอันแท้จริง ครับในโอกาส
ต่อไปก็จะเป็นนักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับเข้าสู่สนามเพื่อมาขอรับไฟจากท่านประธาน
นักกีฬาคบเพลิง
นะครับ
เด็กชายเจษฎาพรใจผิน เกิดเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคม
เขาเตรียมให้
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สถานที่เกิดอำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามเข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านพลสว่างตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ตอนนี้ท่านประธานก็จะมอบไฟให้
นะครับตอนนี้ ท่านประธานกำลังนะครับมอบไฟนะครับ
กับนักกีฬา
ให้กับนักวิ่งคบเพลิงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อที่จะไป จุดที่คบเพลิง
นักวิ่งคบเพลิงก็จะวิ่งนะครับ
จากนั้นนักกีฬาก็วิ่งไป นะครับไปที่คบเพลิง
อ้อมสนามนะครับขบวนพาเหรดนะครับไปยัง ที่กระถางคบเพลิงนะครับ เมื่อ
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับวิ่งไปถึง นะครับก็จะทำการจุดคบเพลิงที่กระถางนะครับวิ่งสี่คูณร้อยเมตรกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิตรภาพนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับก็ได้รางวัลเหรียญทองนะครับชนะเลิศการวิ่งนะครับทางตรงนะครับประเภทชายหนึ่งร้อยเมตรนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับ
ตอนนี้ที่กระถางคบเพลิง
ตอนนี้นะครับจุดคบเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไฟก็จดช่วงชัชวาลแล้วนะครับ
ถือว่านะครับเป็นการเปิดการแข่งขันนะครับกีฬานักเรียนนะครับมิตรภาพเกมครั้งที่สี่นะครับ ทีนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง นะครับจะเป็นการ
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการเดินพาเหรดนะครับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้
สวนสนามผ่านหน้าท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะครับ
นะครับบรรยายนะครับของแต่ละโรงเรียนนะครับ ก็มาที่ กองบริการได้เลยนะครับ
ค่ะและช่วงนี้นะคะดิฉันนางสาวเสงี่ยมญาติโยชน์นะคะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนมิตรภาพนะคะขอน้อมนำนะคะคณะผู้ปกครองและบุคลากรทุกท่านนะคะร่วมชมและเชียร์เป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนแรกของเรานะคะซึ่งวันนี้ก็คือโรงเรียนชุมชนมิตรภาพนะคะจะเดินนำขบวนเป็นขบวนแรกในวันนี้ค่ะ โดยป้ายโรงเรียนนะคะนำโดยเด็กหญิงปานทิพย์จันแจ่มนะคะคทากรนะคะเด็กหญิง โรงเรียนชุมชนมิตรภาพนะคะมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสี่ คนนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการนางสาวชยดาอึ้งพินิจกุลนะคะและคณะครูบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบสอง ท่านด้วยกันนะคะ นักเรียนของเราทั้ง แปดสิบสี่ คนนะคะได้รับการสั่งสมและบ่มเพาะไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาหรือว่าการละเล่นดนตรีพื้นบ้านอีสานนะคะ ทำให้โรงเรียนของเรานั้นมีวงวงดนตรีโปงลางนะคะเป็นวงดนตรีประจำโรงเรียน ปิดท้ายขบวนนะคะด้วย
ครับนี่ ทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการการแข่งขันกีฬา
ขบวนคีตะมวยไทยนะคะซึ่งวันนี้จะเป็นการแสดงเปิดสนามในวันนี้ด้วยนะคะและก็ขบวนทัพนักกีฬาค่ะ
ของศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษามิตรภาพนะครับ ที่ได้ที่บ่าวสวนจิกได้มานำเสนอทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คงจะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เรา คงจะเสร็จสิ้นทุกกระบวนการแล้ว
กราบเรียนท่านคณะกรรมการสวัสดีท่านผู้ปกครองและเพื่อนพี่น้องทุกท่านขบวนที่กำลังเคลื่อนที่ผ่านกองอำนวยการคือขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านปากทางโนนลาน
นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมรับฟัง คอมเมนต์ให้กำลังใจสำหรับผู้ทำคลิปนะครับ วันนี้คงจะใช้
โดยการนำของผู้อำนวยการกัลยาภักดีกุล
เวลาเพียงแค่นี้นะครับ
Good morning, ladies and gentlemen.
โอกาสนี้สวัสดีครับ
This is บ้านปากทางโนนลาน School Parade.